เธอจงพราวพราวพราว พราวพราว
กลับเข้าสู่ช่วง Proud Society ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษ เพราะว่าเราจะมาเล่นเกมกับหนุ่มโสด เกมชื่อว่าเกมกล่องปริศนาจากดาววีนัส เกมนี้นะคะมีอยู่ตรงที่ว่าช่วงที่แล้วเราได้รู้จักว่าหนุ่มๆแต่ละท่านเนี่ยรู้จักสาวๆในระดับหนึ่ง
อ่ะบอกมาเอาฟังๆนะคะ
แต่เกมนี้เนี่ยจะล้วงลึกว่าเขารู้จักสาวๆจริงหรือเปล่าอันดับแรกต้องแบ่งทีมกันก่อน
ทำไง มี9 คนมันก็มีทีมหนึ่งน้อยกว่าดิ
ให้พี่เยอะก่อนเลยผู้อาวุโส
ให้พี่จิ้มเหรอ
ให้พี่จิ้มก่อน
จิ้มตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
จิ้มทำไมจิ้มทำไม
ตรงไหนก็จิ้มเลยค่ะเอาเลย
จิ้มเลือก
เลือกเลย
ให้พี่ตั๊กเลือกก่อน
อ่ะ
พี่เดี๋ยวพี่
เลย
ให้
เลือก5 คนนะ
ปั้นให้เลย
เฮ้ยเขายืนอยู่แล้วเอานี่แหละ
โอ้โห พี่คะ ไม่คิดมากเลย ไม่คิดมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่คิดมากไม่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้ม
ถ้าเขามาอยู่ข้างเราแสดงว่าเขาอยากอยู่
อ๋อ อนุนไม่ท้วงถามหน่อยเหรอไม่มีแบบ
ไม่เป็นไรค่ะฝั่งนี้ก็ โอเค
อ๋อ
กติกาเกมกล่องปริศนาจากดาววีนัสก็คือ ให้แต่ละทีมนะคะส่งตัวแทนออกมา1คนดูของปริศนาและใช้ท่วงท่าใบ้ให้เพื่อนในทีมนะคะทายว่าสิ่งนั้นคืออะไรภายใน 15 วินาทีค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งนะเริ่มแล้วเรารีบกลับมาเลยนะพร้อมนะคะเริ่มค่ะ
อะไร
เก่งเก่ง
น่อง น่อง
เร็วๆ อะไรล่ะ
เลกกิ้งเลกกิ้ง
โอ้
โอ๊ย
อาเฉลยสิเลกกิ้งจริงๆอ่ะ
เล็ก
ทีมมายุราถูกคะแนนนะคะ
น้องคะ
คุณศิรพันธ์คะ
คะ
เขาใช้ไปแค่10 วินาทีคุณ
ตายแล้วโธ
จะทำยังไงดีเนี่ย
คุณเปิ้ลกดดันมากเลยอ่ะใครจะเป็นคนแรกคะน้องพัดพี่ฝากความหวังนะคะ
กดดันมากเลยอ่ะขอเปลี่ยนกล่องค่ะ มีการแตะเนื้อต้องตัวกันเล็กน้อย
สู้เขานะไปเลย เฮ้ยเราต้องทำลายสถิตินะคะทุกคน
ครับ
แว่นตา
เฮ้ย พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะเริ่มค่ะ
คอนแทคเลนส์ อายไลเนอร์ ขนตาปลอม
ที่กีตา
มัสคาร่า
ที่หนีบที่หนีบขนตาที่หนีบขนตา
2 1หมดเวลา
ฉันอยากเห็นฉันอยากเห็น
ดิฉันยังไม่เคยใช้เลยค่ะใครไม่คนจะ
อะไรอ่ะ
ทำตาสองชั้น
อะไรอ่ะ ทีมมายุรานำไป1 คะแนนค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเดาถ้าตอบถูกเนี่ยอาจจะมีความเคลือบแคลงสงสัยจากคุณผู้ชมได้ดังนั้นไม่เป็นไรค่ะข้อนี้ยอม
ค่ะอ่ะ ชิ้นที่2ของฝั่งมายุรานะคะ
เอาเลไปเลไป
มา ถ้ามีเสียงนะเริ่มค่ะ
ที่ยืดผม ที่ใดผม
ที่ใดผม ที่ม้วนผม
ม้วนผม
ที่ม้วนผมโรม้วนผม
ดัดผมที่ดัดผม
ที่ดัดผม
หมดเวลาค่ะ ที่ม้วนผมไฟฟ้า
ไม่
ถูก
พูดม้วนผมแล้วม้วนผมแล้วพี่
ให้ไปค่ะ สรุปนะคะว่าทีมมายุราไปได้อีก1คะแนนค่ะ 2-0 นะคะ
หนุ่มน้อยของเรา
เด็กสุดไม่รู้หรอกเนาะ
พวกพี่เห็นพี่ยังเครียดเลยเนี่ย
มาชะเง้อชะเง้อ
รู้เปล่าว่าคืออะไรเดี๋ยวก่อน
สงสัย
ดูมีความหวัง
เริ่มค่ะ
ที่ขั้นเล็บที่ขั้นนิ้ว
เวลาทาเล็บ
เด็กปั้นดิฉันนะเมื่อกี้ที่ตอบถูกอะได้อยู่
เฉลยเฉลย
ที่ขั้นนิ้วระหว่างพักเล็บไง
ระหว่างทาเล็บ
ใช่พักเล็บ
เดี๋ยวนะ
ยากมาก
ยาก
นะ
ผมนึกว่าสนับมือครับผมนึกว่าสนับมือ
มีอยู่2ประเด็นประเด็นแรกไปรอผู้หญิงนะเห็นผู้หญิงทำกับประเด็นที่2เคยทำเอง เอามาข้อหนึ่งตอบพี่มาดี
ๆไปดูผู้หญิงทำครับเดินผ่านแล้วเห็น
เอาละทำผิดก็ต้องโดนลงโทษไม่เพราะเราก็ต้องอย่างนี้ค่ะ
หนูเป็นผู้หญิง
พี่รักนุ่น ไม่ทำไม่ทำ พร้อมไหมคะ
ท่านนุ่นไม่ทำอ่ะเอาตัวแทนได้ไหมได้อาสาสมัครได้ไหมอะคะอยากแบบเป็นตัวแทนลงโทษแทนนู่นนะคะ
พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
สนุกสนานมากมายนะคะในรายการนะคะต้องขอบคุณ9หนุ่มโสดในฝันของ CLEO ทุกท่านเลย และสรุปสุดท้ายนะอยากจะบอกว่าใครจะเป็นตัวแทนฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักหน่อย
สำหรับท่านผู้ชมถ้าอยากติดตามพวกเราหรือว่าร่วมสนุกกับพวกเราสามารถติดตามได้ใน CLEO ฉบับเดือนกันยายนนี้นะครับสามารถโหวตได้ผ่านทาง3ช่องทางนะครับ1 SMS คูปองในเล่มหรือแฟนเพจ CLEO Thailand ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากเลยค่ะ
ดในฝัน CLEO 2013 กับมุมมองดีๆ ที่มาให้กับพวกเรา Proud Night ในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากไป
ยังค่ะ บอกแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าคืนนี้มีแต่หนุ่มฮอต นี่เป็นหนุ่มโสดใช่ไหมคะ อีกคนนึงเนี่ยโสดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปถามกัน แต่ว่าเขาฮอตขนาดที่ว่าความฮอตของเขาเนี่ยทำให้โลกเย็นอ่ะสงสัยไหมคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกับดรสิงห์อินทรชูโตสักครู่เดียวค่ะ